สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้เกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Nightmares of Sushi Nightmare of Sushi นะครับผมก็เป็นเกมจากดีไซเนอร์ชาวสิงคโปร์อีกแล้วนะครับ แต่เป็นคนละค่ายกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็ได้มาจากงาน Asian Board Game Festival ที่เพิ่งผ่านมาไปนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยแฟนผมนะครับไปเล่นแล้วก็ติดใจซื้อทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วก็ชอบมาก แล้วผมก็ได้ไปเป็นกรรมการในงานนั้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมหนึ่งที่ผมให้เป็นนอมินีในงานเลยนะอ่าแบบให้เข้าชิงรางวัล เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work นะครับปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้เลยว่ะแต่เกมนี้เป็นเกมแนวที่ผมไม่ชอบแต่มันทำให้ผมชอบได้ครับกับ Nightmare of Sushi ครับเกมแนวนี้ครับปกติอ่าเรียกถูกเรียกว่าเป็นเกมแนว bluffing นะครับหลายคนโดยเฉพาะคนไทยจะเข้าใจผิดเนาะคำว่า bluffing เป็นแบบกับเขาเรียกกับ hidden identity อ่ะหรือพวกแบบอ่า เขาเรียกว่า พวกเกมแนวปกปิดตนเองอ่ะที่แบบว่าเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายใครเป็นคนดีอะไรพวกนี้นะครับอ่า bluffing มันไม่จำเป็นต้องโกหกไง bluffing มันคือการการพูดเพื่อให้โน้มน้าวคนอื่นอ่าเป็นการพูดเพื่อโน้มน้าวหรือพูดในเชิงจิตวิทยา เพื่อให้เขาอ่าเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามนะครับความจริงแนว hidden identity มันก็มันก็มี bluffing อยู่ในนั้นแหละ แต่ว่า bluffing แบบเพียวๆเลยนี่คือ bluffing แบบเพียวๆเลยที่เราไม่ต้องรู้ว่าใครเป็นคนดีคนเลวนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ฝีปากระดับหนึ่งหรืออาจจะไม่ใช้ปากก็ได้อาจจะใช้สีหน้าหรืออะไรก็ตามนะครับ เพื่อทำให้เราบรรลุจุดประสงค์ครับ โดยที่ธีมเกมนี้ก็คือเราจะเป็นซูชิเชฟนะครับที่จะพยายามทำซูชิดีๆไว้กินเองทำซูชิห่วยๆให้คนอื่นกิน ไม่รู้ธีมเหมือนไม่รู้ธีมมันมีอะไรอย่างนี้จริงๆในโลกนี้ใบนี้เหรอนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้กินซูชิที่ดีครับแล้วก็เวลากินซูชิดีเราก็จะได้แต้มที่ดีนั่นเองนะครับถ้าเรากินซูชิห่วยๆไปก็ได้แต้มลบประมาณนั้น แล้วก็ใครที่ได้แต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้นะครับ Nightmares of Sushi ทำไมผมถึงให้มันเป็นนอมินีในงาน Asian Board Game Festival ครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
อันนี้ผม set up แบบ สี่ คนนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้ถึง หก คนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนว bluffing เกมหนึ่งที่เล่นแค่ สาม คนก็สนุกนะนะครับ เพราะว่าไม่ว่าผม หรือแฟนผมที่ไป test ในงานเนี่ยก็เล่นแค่สามคนเองนะครับแล้วก็ติดใจทั้งคู่เลยนะครับแต่หลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยเล่นหลายคนสนุกกว่าโอ้โหนี่ขนาดสามคนก็สนุกแล้วนะครับหลายคนยังสนุกกว่าอีกเหรอมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มมานะครับผมเราจะทิ้งซูชิจากมือเราไปหนึ่งใบนะครับเพราะนั้นเราจะเล่นสี่รอบนะครับรอบละใบนะครับมีห้าใบไงแต่เราทิ้งไปก่อนหนึ่งอันนะครับอาจจะทิ้งซูชิอ่าผมทิ้งใบนี้ละกันนะครับออกไปเลยนะครับอ่าคนนี้ผมขออนุญาตทิ้งสุ่มจากเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ผมไม่รู้จักผมก็ไม่รู้ใจเขานะครับว่าเขาจะทิ้งอะไรนะครับอ่า ทิ้งสุ่มไปทิ้งสุ่มไป เติมจะเติม การ์ดแอบบางนะเนี่ยการ์ดบางมากเลยนะครับ <laughs> ขอเผามันตรงนี้มันสับระวังหน่อยนะการ์ดบางจริงนะครับการ์ดบางมาก โอเคนะครับเรารีวิวตามจริงไงนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็จะมีการ์ดสี่ใบนะครับเดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยเราจะทำการทำซูชินะครับอันนี้ก็ต่างคนต่างทำเลยทำพร้อมกันนะครับแล้วก็เลือกว่าเราจะทำซูชิเกรดอะไรนะครับเกรด A เนี่ยถ้าใครได้กินนะครับเราจะได้สองแต้มนะครับถ้าเกิดว่ามีคนมากินของเราเขาจะได้สองแต้มครับแต่ถ้าไม่มีใครกินของเราเลยเราจะได้เองสองแต้มเพราะฉะนั้นเราจะได้กินเองเพราะฉะนั้นถ้าเราทำซูชิอย่างเงี้ยก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้อย่าให้คนอื่นมากินของเรานะครับอันนี้ก็คือเหมือนเกรด A เลยแต่ได้หนึ่งแต้มแทนนะครับอันนี้คือถ้ามีคนมากินของเราไม่มีแต้มอะไรเลยแต่ถ้าเรากินเองได้หนึ่งแต้มนะเรากินเองก็ยังได้หนึ่งแต้มนะนะครับส่วนนี้นะครับถ้าเกิดมีคนมากินของเราโดนลบหนึ่งแต้มแต่ถ้าเรากินเองลบหนึ่งแต้มนะเพราะนั้นเราไม่ห่วงเรื่องกินเองเรากินได้หมดเลยนะครับเพราะเราเอาอันที่ลบสองแต้มไปแล้วนะครับแต่บางคนอยากเอาไว้แกล้งคนอื่นไงก็เก็บลบสองแต้มไว้ในมือกันแล้วแต่เลยนะครับอ่าตาแรกมาผมขออนุญาตชิมลางด้วยใบนี้ก่อนละกันนะครับอ่าทุกคนก็จะลงซูชิมาคนละหนึ่งใบครับ จะเดิมจะเดิม อ่าผมไม่รู้ไงไม่รู้ใจเขาว่าเขาจะประเดิมด้วยซูชิอันไหนนะครับ ลงมาลงมาเดินเดินเดินโอเคเรียบร้อยตอนนี้เริ่มจากผมก่อนผมจะไปกินซูชิอันไหนมีไหนบ้างก็คือผมไปกินของคนอื่นได้ห้ามเลือกของตัวเองนะครับต้องรอไม่มีใครมากินของเราเราถึงจะได้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราไปกินของซูชิคนอื่นเราได้แต้มแล้วของเราไม่มีใครกินเราก็ได้แต้มเพิ่มอีกนะ ก็ลองดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปกินตรงกลางได้ด้วยนะตรงกลางจะเป็น Special Chef นะครับซึ่ง Special Chef เนี่ยความจริงจะมีสี่ใบนะครับอ่าซึ่งจะมีแบบดีมากสองใบและแย่มากสองใบนะครับซึ่ง Special Chef จะไม่เติมด้วยถ้ามีคนกินแย่มากไปแล้วนะสักสองใบอะไรเงี้ย ก็จะรู้แล้วว่าใบต่อใบมันดีแน่นอนอะไรประมาณนี้เนาะก็ไว้ตัด choice ได้นะครับ แต่ว่าทั้งเกมเนี่ยมีแค่สามใบนะครับไม่เติมเลยนะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปกินโทษทีเราต้องเลือกอุปกรณ์เครื่องมือก่อนในการทำซูชินะครับผมอ่าก็จะมีอยู่ห้าใบนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนการ์ด action นะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเวลาเล่นเล่นคว่ำไว้กับซูชิของเรานะให้รู้ว่าเราใช้อุปกรณ์นี้นะครับซึ่งอันนี้คืออะไรนะครับอ่า soy sauce นะครับอันนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดว่า อะไรวะ อันนี้ลืมนะครับได้สองแต้มนะครับถ้าเกิดว่าเราอ่า only player playing this card อ๋อถ้าเกิดว่าเราเล่นใบนี้คนเดียวก็คือในวงนี้สี่คนไม่มีใครเล่นใบนี้เลยนะเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราได้สองแต้มนะครับ ส่วนนี้เขาบอกว่าอ่าไม่ว่าเราจะได้แต้มดีหรือแต้มลบในรอบนี้นะเราจะได้คูณสองนะครับวาซาบินะครับถ้ามั่นใจว่านั้นการ์ดดีก็เล่นใบนี้นะครับอันนี้เขาบอกว่าหากตานี้เราได้แต้มลบเราจะได้แต้มดีแทนแต่ถ้าเราได้แต้มดีเราจะได้แต้มลบแทนนะครับก็คิดดีๆถ้าเกิดว่ารู้ว่าตานี้ทุกคนเหลือแต่การ์ดห่วยนะครับก็เล่นใบนี้ได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าเราจะพอตัด choice ได้ระดับหนึ่งเลย นะครับอันนี้ก็คืออ่าเราสามารถเปลี่ยนแต้มลบของเรานะครับให้กลายเป็นแต้มบวกอันนั้นจะเป็น track แต้มนะครับเวลาได้แต้มลบขึ้นตรงนี้ได้แต้มบวกขึ้นตรงนี้เดี๋ยวสุดท้ายไปหักลบกันแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเรามีไม่มีแต้มลบเลยนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้จะเปลี่ยนแต้มลบเราเป็นแต้มบวกตามจำนวนคนที่เล่นการ์ดใบนี้นะครับถ้ามีคนเล่นการ์ดใบนี้สี่คนเลยก็เปลี่ยนแต้มลบสี่เป็นแต้มบวกสี่นะครับเพราะฉะนั้นหัวก็ได้บอกบอกคุยกันก่อนเฮ้ยแต้มลบเราเยอะให้มาใช้ใบนี้กันไหมสามคนช่างหัวมันมันไม่มีแต้มลบอะไรเงี้ยนะครับเออใบนี้ก็ก็ใช้ในสถานการณ์นั้นได้นะครับอันนี้ก็บอกว่าถ้าเรานะครับ เลือกคนหนึ่งนะครับโทษทีอันนี้ก็คือเลือกคนหนึ่งนะครับให้โดนแต้มลบนะครับถ้าเราเป็นคนเดียวที่เล่นใบนี้นะครับอันนี้เป็นใบแบบเพิ่มแต้มลบให้คนอื่นแต่เราต้องเล่นใบนี้คนเดียวเนี่ยนะนะครับนินจัตสุชินนะครับก็เป็นใบที่ คนไม่ค่อยเล่นกันส่วนใหญ่จะเล่นกันสี่ใบนี้ยกเว้นจะไม่มีอะไรเล่นก็เล่นใบนี้ได้นะครับอ่ะก็ เลือกเอาผมขอประเดิมด้วย อ่า ตาแรกคงยังไม่มีใครเล่นหรอกแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมี คนที่ใจตรงผม ผม <laughs> ก็เล่นนี้เล่นนี้ต้องเล่นนะต้องเล่นใบหนึ่งผมก็เล่นนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าตาแรกมีแต่คนลงซูชิแบบห่วยๆมาก่อนเพื่อหลอกให้คนอื่นกินนะครับเนี่ย ทุกคนก็จะลงการ์ด action คนละใบนะครับอันนี้ก็ เล่นอ่าเป็น phase เล่น action นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเริ่มจาก start player ผมเองไปเลือกกินซูชิสักคนหนึ่งผมว่าซูชิผมอยากกินมากุโร่ครับผมมากินตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ตาสีเขียวก็วนซ้ายเนาะสีเขียวเขาอาจจะเฮ้ยกินของ Special Chef ดีกว่าต้นเกมไม่มีใครกินใช้ของดีหรอกอ่าสีม่วงบอกงั้นกูเอาอีกอันนึงถ้ามึงแย่กูได้ดีนะครับอันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยสีเขียวอยากกินของตัวเองอะเรากินของเขาแล้วกันนะครับอ่าเรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็ผัดกันเปิดทีละคนก็ได้เริ่มจาก first player ก่อนนะครับ first player ก็เปิดมา โชเดโชเดนะครับอันนี้ไม่มีกินใครกินของผมผมได้หนึ่งแต้มแต่ผมดันเล่นใบนี้ไปว่ะแต้มดีกลายเป็นแต้มลบผมโดนลบหนึ่งแต้มนะครับเราก็จะเลื่อนอันนี้มาปึ้งเป็นแต้มเสียหนึ่งอันนะครับ ต่อไปอ่ะวนซ้ายมาตาคนนี้ครับโอ้ยไอ้สีแดงก็คือผมเองนี่ว่าไอ้ผมได้ไปกินของดีเนี่ยความจริงผมต้องได้สองแต้มแต่ผมดันเล่นใบนี้ไปผมเลยลบไปสองแต้มแทนนะครับ ส่วนอันนี้ความจริงอันนี้ต้องเปิดเลยนะครับการ์ด action ต้องเปิดเลยจึงโอเค อันนี้บอกว่าต้องเล่นการ์ดใบนี้คนเดียวถึงจะให้แต้มลบคนหนึ่งได้แต่นี่เล่นสองคนก็ชนกันก็ไม่มีใครได้ก็ทิ้งไปนะครับ อ่า ส่วนนี้เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแต้มลบเป็นแต้มดีได้ แต่เขาไม่มีแต้มลบ <laughs> คืออันนี้ผมเล่นสุ่มไงบางทีไม่ควรเล่นแต่แรกนะครับอ่ะก็เปิดวนมาต่อ อันนี้เขากินของตัวเองไม่มีกินของเขาเลย โอ้โห ได้ไปเลยสองแต้มนะครับสำหรับสีม่วงของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ครับ ไม่มีใครกินของเขาเช่นเดียวกันหรือเปล่าวะ เมื่อกี้สีเหลืองกินอะไรวะ อ้าว สีเหลืองไม่ได้เลือกกินเลยปะ อ๋อ สีเหลืองกินของ เบอร์ละ ความจริงผมต้องกินของอันนี้ดิ เออ ผมกินของอันนี้ เออ ช่างมันนะครับแล้วแล้วอันเนี้ยสีเหลืองได้สองแต้ม ผมอาจากลบเปลี่ยนเป็นแต้มบวกอะไรเงี้ย อ่าอ่า หยวนๆนะ อ่ะผมก็ได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเปิดอ่า special shape ของคนที่เลือกไว้นะครับ อ่า เนี่ยสีม่วงก็โดนแต้มลบไปสองนะ แล้วก็สีเขียวได้แต้มบวกมาสองโป๊ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คนกินไปแล้วก็ออกไปนะครับ คนกิน special shape สองใบในรอบแรกเลยนะครับ ความจริงมันแล้วแต่นะ บางเกมก็แบบไม่ได้รีบกินขนาดนั้น ส่วนอันเนี้ยที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปวางหงายนะครับ ไว้ข้างหน้าเราก็ได้ ข้างหน้าเราง่ายกว่า คนอื่นก็จะได้เห็นว่าเราเคยเล่นอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อ่าวางหงายไปเลย อ่า แล้วเราก็จะเหลืออีก สาม ใบในมือสำหรับเล่นรอบต่อไปนะครับ First player ก็จะวนไปหาคนที่แต้มเยอะที่สุดนะครับ ถ้าแต้มเยอะเท่ากันก็วนซ้ายอ่ะ ใครใกล้ first player เท่ากัน หรือถ้าแต้มเยอะเท่ากันก็ดูแต้มลบก็ได้ครับแต้มลบน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับอ่ะคือคนได้เปรียบแหละจะได้เป็น first player นะครับ first player เสียเปรียบนิดนึงนะ ต้องเลือกกินก่อนชาวบ้านเขาอะไรประมาณนั้น โอเค อ่ะเราก็เลือกต่อ เอ๊ะเราจะทำซูชิอันไหนนี่อันนี้ผมเชื่อว่ามีคนมากินของผมแน่นอน ผมหมอบอันนี้แล้วกัน อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทุกคนก็จะหมอบคนละหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เล่น item ที่เหลือนะครับ จะเล่น item อะไรดีนะ รอบนี้เล่นนี้แล้วกัน ถ้าไม่มีคนเล่นชนผมเนี่ย ผมได้เลยสองแต้มเราเก็บไว้เล่นหลังๆก็ได้ร้อยคนเขาชนกันก่อนเนาะ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้เราได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เล่นเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบสี่ใบนะครับ พอครบสี่ใบเนี่ยก็ ดูแต้มนะครับ โดยที่เอาแต้มบวกมาลบแต้มลบ ใครแต้มเยอะสุด คนนั้นก็ชนะไป แต่ในกรณีที่แต้มเท่ากันคือบวกลบและได้แต้มเท่ากันนะครับ ให้มาดูว่าใครลบน้อยที่สุดคนนั้นชนะไปนะครับ นี่ก็คือ Nightmare of Sushi นะครับ แต่ความจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อในงานมี promo ให้ด้วยนะ ชื่อว่า Butt Eye หรือตาตูด ตาตูด นี่ใช้การ์ดคนละแบบเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดแบบปริ้นเองแบบแค่แบบ on demand นะครับ เพราะว่ามันเป็น promo ไงนะครับ เลยหนาขึ้นกว่าหน่อยนะครับ ซึ่งไอ้ Butt Eye เนี่ยเขาบอกว่าเวลา set up เนี่ยก็แจกคนละใบนะครับ ถึงเวลาอยากใช้ค่อยทิ้งครับ เวลาทิ้งเนี่ยจะสามารถดูกองทิ้งของคนอื่นได้ทั้งหมดเลย คือกองทิ้งอ่ะเวลาเราทิ้งเราทิ้งหงายถูกไหมแต่เวลาใบต่อใบที่ทิ้งครับมันจะทับใบเดิมครับทำให้ไม่สามารถเห็นใบก่อนหน้าได้ ก็จะเป็น Memory Game นิดนึง ต้องจำว่าเฮ้ยเขาเล่นอะไรไปแล้วบ้างนะเขาเล่นของดีไปยังของแย่ไปหรือยังอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ได้ก็สามารถใช้ Butt Eye เนี่ยหรือดูได้ของคนหนึ่งทีหนึ่งนะครับหรือสามารถใช้เพื่อดูการ์ดที่การ์ดไอเทมที่คว่ำอยู่ของคนหนึ่งได้นะครับก่อนที่เราจะเล่นไอเทมของเราเองอะไรประมาณนี้เนาะอ่านี่คือ Butt Eye นั่นเองนะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่า good to have นะไม่มีก็ได้เพราะเกมมันสนุกอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Nightmares of Sushi
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
คือเกมมันดูไม่มีอะไรนะ แต่มันมี wow factor หลายจุดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างแรกคือเรื่อง range ของเกมแล้วกัน range ของเกมคือสั้นกระชับมากนะครับ เหมาะมากกับเกมแนวนี้นะ แนวที่แบบว่าไม่ได้เอาจริงเอาจังนะครับ มีการ bluffing มีการหลอกลวง มีการแบบเฮ้ยดูสีหน้าดูท่าทาง ดูเรียกว่าจิตวิทยานะครับ ใครที่ชอบเกมแนวที่แบบเล่นกับจิตวิทยาเนาะ โดยที่แบบไม่ต้องโกหกอะแต่ว่าจิตวิทยาคือจิตวิทยาไม่ได้มีแค่เรื่องของการโกหกอย่างเดียวหรือเปล่าวะใช่ไหมนะครับ เกมนี้ก็โกหกนิดนึงแหละนะครับ แต่มันก็แบบไม่ได้โกหกขนาดนั้นอะเนาะ ก็เกมนี้จะเหมาะมากเลยนะครับ เป็น bluffing ที่ดีมาก เหมาะยังไงบ้าง อย่างแรกคือ หนึ่ง คือมันมีความเป็น deduction ครับ ซึ่งความเป็น deduction มันทำให้มีเรื่องของ logic เข้ามาผสมในการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็มันก็เป็น push your luck ไกลๆด้วย คือมันไม่ใช่ logic ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พอเราคำนวณได้เป๊ะปุ๊บมันก็จะเป๊ะทุกอย่าง แต่เราสามารถคำนวณความน่าจะเป็นของมันได้ ซึ่งผมชอบมากๆเลยการที่เกมนี้เขา balance สามสิ่งนี้ไว้ด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ bluffing เอ่ยนะครับ เรื่องของการตัด choice deduction เอ่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของความแบบว่า การเขาเรียกการตัดสินใจอ่าเขาเขาเรียกว่า decision making อ่ะนะครับในการเล่น item ต่างๆนะครับเล่นของต่างๆ คือมันมีอะไรให้ตัดสินใจ มันไม่ใช่แค่เล่นไปตามเกมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เห็นอันนี้ดีก็เอาของที่ดีไม่ใช่ มันมีอะไรให้ตัดสินใจ และการตัดสินใจเนี่ยก็มาจากการ deduction มาจากการคำนวณของเราเรียบร้อยแล้วว่ามันมีสิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง หรือจะลองเสี่ยงนี้ดูดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเจ็บใจ re ใหม่ได้ เพราะเล่นแค่สี่รอบเท่านั้น แล้วแต่ละรอบก็ไม่ได้นานเลยนะครับ คือมันเป็นยังไง element พวกนี้มันเป็นยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างแรกคือมาถึงเนี่ยเราก็เลือกการ์ดออกคนละหนึ่งใบไปก่อนเลยนะครับจากในมือ ซึ่งตรงนี้มันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่ามันทำให้ไม่มีความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่มีความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เล่นเก่งเนี่ยเขาก็จะตัด choice ได้ทุกอย่างโป๊ะป้าโป๊ะป้าสุดท้ายก็จะตอบถูกทุกอย่างเขาก็ได้แต้มอย่างเดียวไม่มีลดแต้มเลย เกิดจากการเอาการ์ดในมือไปก่อนแล้ว ชุดแรกทำให้เฮ้ยเราไม่รู้จริงว่าเขาเอาอะไรออกไปพอเราไม่รู้ว่าเขาอะไรออกไปเราก็จะไม่รู้จริงๆว่าไอ้สี่ใบที่เหลือมันคืออะไรนะครับต่อให้เขาเล่นไปแล้วสามใบเราจำได้หมดเลยไอ้สามใบเขาเล่นอะไรอีกใบหนึ่งมันก็คือมันจะมีอีกสอง choice ห้าสิบ ห้าสิบอยู่ดีนะครับเราก็ต้องเหมือนเดาทางเขาแหละว่าเฮ้ยเขาอะเป็นคนประมาณไหนเขาจะเอาอะไรออกอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมีเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผมชอบที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ล่อให้คนมากินเราอย่างเดียวบางทีเราเล่นการ์ด ดีๆไปเราก็ต้องไม่อยากให้เขามากินด้วยอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะ คือบางทีมันทำให้เจ็บใจแต่แรกก็ไม่ได้อะคือเราจะเล่นการ์ดเสียแต่แรก แล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่เล่นแต่การ์ดเสียมันก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายคุณจะเหลือแต่การ์ดดีในมือแล้วอะไรเงี้ยคนก็จะมาลุมกินคุณแล้วก็ได้แต้มไปเนี่ยคือมัน มันเล่นด้วยหลักเหตุผลอะคือมันเล่นด้วยหลักเหตุผล แล้วก็มีจิตวิทยาอยู่ในนั้นนะครับว่าเฮ้ยอย่างเช่นอย่างเช่นผมลงการ์ดนี้ไปเฮ้ยกูซูชิกูซูชิ believe me ตอนนั้นผมเล่นกับฝรั่งกับในเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับเขาก็โอเค I trust you อะไรเงี้ยก็มากินกันใหญ่แล้วก็เจ็บใจกันไปเจอแต้มลบไปอะไรเงี้ยนะครับตอนหลังเขาก็ไม่เชื่อผมแล้วนะครับอะไรประมาณนี้เนาะหรืออ่ะบางคนอ่ะผมกับก็เชื่อเขาจะหยดสุดท้ายเลยปรากฏว่าแม่งโกหกจนหยดสุดท้ายเลยก็มีนะครับเนี่ยก็มันก็เป็นเรียกว่าเป็นความเฮฮาของเกมประมาณนี้เนาะแต่ความเจ๋งมันคือมันไม่ใช่มีแค่นั้นครับมันมีเรื่องของการ์ด action ครับบางทีเรารู้ว่าเขาเล่นการ์ดห่วยเนี่ยเราก็สามารถเล่นใบนี้ได้ครับเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนความแย่ให้กลายเป็นความดีเนาะก็แบบว่าเรียกว่าตลบแบบ แผนซ้อนแผนอ่ะอ่าคุณบอกเอ้ยอันนี้ซูชิดีโอเคกูไม่ชั่วมึงอ่ะแต่กูกินแล้วกันทำเป็นบอกเอ้ย I trust you แล้วกูก็หมอบใบนี้ไว้นะครับเปิดมาโอเคไม่เป็นไรกูได้ของดีอะไรเงี้ยเนาะแล้วการเล่นกับ Special Chef ผมรู้สึกว่าก็ดีนะไอ้การ์ดตรงกลางนะครับมันทำให้ลดอ่า bug ของเกมนี้ไป เพราะบางทีทั้งวงมันอาจจะเป็นคนเหี้ยโดยกำเนิดมาถึงแม่งลงแต่ซูชิเหี้ยทั้งวงเลยไม่รู้จะกินตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็สามารถ drift มาที่ Special Chef ได้ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่า Special Chef จะดีหรือเปล่าแต่ดีกว่าแบบโดนความแย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาเสี่ยงกับตรงกลางดีกว่าอะไรเงี้ยและ Special Chef ก็ตัด choice ได้ระดับหนึ่งอย่างที่บอกนะครับมันมีแค่ สี่ ใบเท่านั้นมีดี สอง แย่ สองวันนั้นเนี่ยถ้าเห็นแย่ไปแล้ว สอง ใบก็มาลุมกินตรงนั้นเลยก็ได้นะครับเออเออแล้วก็ มีเรื่องของ Memory มาเกี่ยวข้องเลยนะที่แบบว่าเฮ้ยเวลาอ่า เล่นเสร็จแล้วมันจะมาทับกันทับกัน เราต้องคอยจำดีๆว่าเอ้ยเขาเล่นอะไรไปแล้ว ไม่ใช่มาลื้อดูเพราะว่าการลื้อดูการ์ดในกองทิ้งของคนอื่นได้เนี่ยมันก็ทำให้ อ่าเป็นเรื่องของ logical เกินไปอ่ะพอ logical เกินไปมันมีการคำนวณมากเกินไปความเป็นปาร์ตี้มันก็จะลดหลั่งเกินไปแทนที่จะเป็น deduction party เนาะมันกลายเป็น deduction แบบแบบ strategy ไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าดีไซเนอร์ออกแบบมาได้ดีนะก็ทำให้มีความเป็น memory game หน่อยๆเนาะก็เรียกว่าเพิ่มรสชาติให้เกมนี้แล้วกันนะครับ ข้อเสียนิดนึงนะก็คือเรื่องของ component ที่ดูจืดจางมากนะดูไม่มีอะไรมีแต่การ์ดการ์ดการ์ดกับโทเค็นง่ายๆเนาะแล้วก็การ์ดก็บางมากนะครับความจริงผมรู้สึกว่าเกมนี้สามารถ component ได้ดีกว่านี้นะนะครับถ้าเขาจะทำนะครับแต่มันก็จะแพงกว่านี้แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนเรื่องความแพงของบอร์ดเกมอยู่แล้วถ้ามันแพงแต่คุ้มค่าเนี่ยผมก็ยอมจ่ายนะครับแล้วผมก็เชื่อได้ว่า คนเล่นบอร์ดเกมหลายท่านก็ก็ยอมจ่ายนะนะครับคอบอร์ดเกมที่ผมรู้จักหลายๆคนอะไรเงี้ยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ชอบนั่นก็คือเรื่องของการ set up นั่นเอง คือเกมนี้ไม่ควรที่จะ set up ยากนะครับถามว่าแล้วมัน set up ยากเหรอ มันก็ set up ไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่ามันสามารถทำให้ set up ง่ายกว่านี้ได้อะตรงการ์ด action นี่คือการ์ด action นี่คือหลังการ์ด action ครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าพอต้นเกมเนี่ยเราจะ set up ใหม่ใช่ไหมเราก็ต้องมาแบ่งกันให้คละคละกันทุกคนจะต้องได้การ์ด action คละคละกันทุกคนนะครับก็คือมีการ์ด action มีห้าแบบทุกคนต้องได้ครบห้าแบบแล้วทำไมไม่ทำให้หลังการ์ดมันมันต่างสีไปเลยอาจจะเป็นด้ามมีดก็ได้ด้ามมีดสีแดงด้ามตะเกียบสีแดงห้าอันใช่ไหมด้ามมีดสีเขียวด้ามตะเกียบสีเขียวห้าอันเพื่อแบ่งสี player ไปเลยเพราะสุดท้ายการ์ดนี้มันไม่ไปปนกันอยู่แล้วนะครับมันไม่ปนกันมันแยกของใครของมันอยู่แล้วเพราะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องทำให้หลังการ์ดเหมือนกันนะครับและการที่แบ่งสีเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ต้นทุนในการผลิตเยอะขึ้นนะ ไม่ต้องไปถึงขนาดจ้าง artist ในการทำอ่ะมันให้ใครทำก็ได้แค่เปลี่ยนสีใน Photoshop หรือในอะไรก็ตามนะคือมันไม่ยากเลยนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าดีไซเนอร์เขามองข้ามแต่มันอะไรที่ไม่ควรมองข้ามอ่ะมันทำให้แบบเกมมันดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Nightmares of Sushi นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับ Amazing Amazing เป็นเกมเล็กๆที่ Amazing คือ น้อยมากที่เกมเล็กๆจะทำให้ผมรู้สึกว้าวนะเล่นแล้วว้าวเล่นแล้วเฮ้ย เจ๋งว่ะคิดได้ไงวะมันมันดูไม่มีอะไรเลยก็จริงแต่ว่าพอเล่นแล้วมันดันสนุกเฉยเลยจากการรวมของ element หลายๆอย่างนะครับคือผมไม่เคยเล่นเกม Bluffing ที่สนุกแบบนี้ปกติผมจะไม่ชอบ Bluffing ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมันแค่แบบขี้ปากเกมมันคือเกมน้ำลายอ่ะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่เกมน้ำลายมันเป็นเกมน้ำลายที่มีความลึกซึ้งอยู่ในตัวมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำดับในการเล่น item นะครับเล่นการ์ด action ตรงนี้เนาะหรือแบบลำดับการเล่นเสี่ยงในการเล่น soy sauce จะเล่นดีไหมกูจะเล่นคนเดียวไหมจังหวะเนี้ยหรือรอทุกคนเล่นไปก่อนถ้ามัวแต่รอสุดท้ายแม่งมาเล่นการ์ดกันรอบสุดท้ายก็อดกันหมดอยู่ดีงั้นกูเล่นแต่รอบแรกเลยอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันมีการตัดสินใจอยู่ในนั้นเยอะมากเลยนะนะครับเยอะมากจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่น item เรื่องของการอาหมอบการ์ดนะครับเรื่องของการที่จะไปตัดสินใจว่าคิดว่าของคนไหนมันดีอะไรเงี้ยมันมันก็ดวงระดับหนึ่งแหละแต่พอใน ในรอบประมาณรอบสามรอบสี่แล้วเนี่ยความดวงจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆครับจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจและการเสี่ยงแล้วนะครับความน่าจะเป็นในหลายๆจุดนะครับและที่สำคัญคือมันสอนง่ายแล้วก็สนุกเฮฮานะครับผมสนุกเฮฮามากเลยนะครับใครที่ สายปาร์ตี้เกมนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับหรือคนเป็นสายบอร์ดเกมจ๋าๆเหมือนผมที่เฮ้ยก็เล่นเกมหลายแนวแหละปาร์ตี้ก็เล่นเอาไว้เล่นคั่นเวลาเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะถูกใจคุณได้ไม่ยากเลยกับ Nightmares of Sushi จากค่าย Good Spirit Game นะครับก็ขอขอบคุณ เฟิร์น ขอบคุณดีไซเนอร์ไม่ได้นะนี่ต้องขอขอบคุณแฟนผมนะครับที่ซื้อมาให้ผมรีวิวนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ผมบอดจีมากๆเพราะเอาแต่ทำเอาแบบเกมนะครับกว่าจะได้เงินก็ต้องรอเกมมันออกแหละนะครับ ก็น่าจะนานอยู่นานมากเลยช่วงนี้ก็ อดทนอดกลั้นนะครับไม่ซื้อบอร์ดเกมนะครับเพราะถ้าซื้อบอร์ดเกมก็จะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนะครับขอบคุณด้วยนะครับหรือใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์ผมก็สามารถส่งบอร์ดเกมมาให้ผมรีวิวได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนจากทางบ้านนะครับหรือว่าเป็นร้านค้าต่างๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับแล้วต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ประจำผมด้วยนะครับที่ก็ทำให้ผมอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น b w i s h หรือ Mean Book นะครับ ถ้าต้องการเกม Nightmare of Sushi ก็ทัก สอง ร้านนี้ไปก่อนนะครับถือว่าช่วยผมได้มากเลยนะครับ ก็เวลาทักไปก็บอกด้วยนะว่ามาจากช่อง Zemaki Gaming ครับ อยากได้เกมนี้ครับ ถ้าไม่มีก็น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับ ก็ลองให้เขาทักทางดีไซเนอร์หรือทางค่ายไปดูนะเพื่อไปทำดีลอะไรต่างๆนะครับผมก็ลองดูเขาน่าจะหาได้แหละร้านใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้